สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยอยู่ผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับยังมีฟุตบอลให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันก็3คู่มาจาก2รายการนะครับเริ่มที่เวลา4ทุ่มฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดแรกในกลุ่ม D นะครับเซเนกัลจะเปิดจะเล่นกับบอตสวาน่านะครับเกมนี้เล่นที่โมร็อกโกนะครับชาติเจ้าภาพเซเนกัลเนี่ยอุ่นเครื่องเกมล่าสุดถล่มเคนยามา 8-0 ดาวดังเพียบนะครับอิดิซากานาเกแนวรุกซาดิโอมาเน่อิสไมลาซาอิลิมัน NDI ครับนี่พรีเมียร์ลีกล้วนๆแล้วก็ข้างหน้านิโคลัสแจ็กสันนะครับในขณะที่บอตสวาน่าอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้ตุนิเซียมา 1-2 ครับดาวดังอาจจะน้อยเลยครับเลโบการดิเซเล่ตัวเก๋าเรนี่บัตล็อกว่านี่มาจากเมลตันทริปทรีนะครับทีมนอกลีกอังกฤษแล้วก็ข้างหน้าเป็นคาเบโลซียันเยงกองหน้าตัวเก่านะครับเจอกันล่าสุดคือคัดแอฟคอนเมื่อปี 2014 ตอนนั้นเซเนกัลชนะขาดลอยนะครับในบ้าน 3-0 เกมเยือนบุกชนะ 2-0 ก่อนเกมเซเนกัลเป็นต่อเยอะนะครับอย่างที่บอกเซเนกัลเนี่ยเป็นทีมเต็งในแอฟคอนหนนี้แน่ๆนะครับแม่เล่นที่โมร็อกโกชาติเจ้าภาพอย่างที่บอกไปดูแล้วบอสวาน่าต้านยากครับเซเนกัลประตูแรกมาไวน่าจะไหลเซเนกัลจะยิงขาดถึง2ประตูประเดิม3แต้มนะครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนครึ่งไปดูกลุ่ม C ครับไนจีเรียเจอกับแทนซาเนียครับไนจีเรียอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้อียิปต์มา 1-2 นะครับตัวหลักๆก็มี3ตัวจากฟูลแลมนะครับคาวินบัตซี่อเล็กซ์อีโบบี้แล้วก็ชาเมลชูวูเอเซ่ไหนจะมีอเดโมล่าลุกแมนจากอัตแลนตามีกองหน้าวิเตอร์โอซิมเฮนจากกาลาตาสรายนะครับเรียกว่าดาวดังมาเพียบในขณะที่แทนซาเนียอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้คูเวตมา 3-4 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็มีโนวาตุสมิโรชีปรากหลังจากกัสเทปทีมในตุรกีนะครับข้างตรงกลางมีฮาจิเอมบาวาจากซอลฟอร์ดข้างหน้าเอมบาวาซามาต้ากองหน้าจากเลออาฟเล่นกับซิมอนเอ็มซูวาหัวหอกตัวเก่งนะครับ เจอกันล่าสุดคือคัดแอฟคอนเมื่อฤดูกาล 2015-16 ตอนนั้นเนี่ยไนจีเรียชนะ 1-0 บ้านแทนซาเนียจบ 0-0 ก่อนเกมไนจีเรียก็ยังเป็นต่อไนจีเรียเนี่ยอย่างที่บอกไปดาวดังก็มาเยอะอีกแล้วนะครับคือดูแล้วเหนือกว่าแบบชัดเจนเหมือนกันพี่เจตมองว่าแทนซาเนียต้านยากไนจีเรียการันตี1ประตูลุ้นประตูที่2ครับปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงนะครับไปดูฟุตบอลคาราบาวครับรอบ8ทีมคู่สุดท้ายที่เลื่อนมาเตะวันนี้นะครับอาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลรอบที่แล้วเปิดบ้านชนะไบรตันมา 2-0 นะครับแน่นอนพวกเขาต้องการเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้นะครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมเดคันไรส์มาตินโอเดกาดบูกาโยซาก้านะครับแล้วก็พวกทรอสซามาติเนลลี่ครับในขณะที่พาเลสก็รอบก่อนหน้านี้ บุกไปถล่มลิเวอร์พูลมา 3-0 นะครับพาเลซเนี่ยจะมีตัวที่ไปเล่นแอฟคอนอย่างอิสมาอิลาซาเนี่ยเท่ากับว่าก็หมดสิทธิ์ใช้งานไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆก็แน่นอนครับตรงกลางมีอดัมวอร์ตันไดจิคามาดะน่าจะได้ใช้ในเกมแบบนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึง กองหน้าอาจจะได้เห็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียครับเล่นกับพวกกองหน้าคนอื่นๆนะครับเจอกันฤดูกาลนี้มาแล้ว1นัดอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 1-0 ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเป็นต่อพอสมควรนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์แต่ว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านได้เปรียบจุดนี้ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเล่นบอลกันมาเมื่อคืนวันเสาร์ทั้งคู่นะครับดูแล้วแม่หน้าวัดใจอาร์เซนอลครับพี่เห็นบอกว่าในบ้านเป็นจุดแข็งอาร์เซนอลการันตีจะเบียดอย่างน้อยใน 90 นาทีเข้ารอบนะครับสรุป 3 คู่ครับชอบไปที่เซเนกัลไนจีเรียและอาร์เซนอลชอบบอลเหนือกว่านะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับสวัสดีครับ